ไซส์สวยครับ กบยางแคระครับ นี่ไซส์ใหญ่นะครับ ได้ครับหนึ่งแต้ม ใกล้ๆเองครับ โอ้โห สายพันธุ์อีก กัดไม่เต็มปากครับ หลุดอีก ไปไหนแล้วไม่รู้ คงไม่เอาอีกแล้ว ไปแล้วครับ เงียบกริบเลยครับ โอ้โหหลุด เหี้ยเอ้ย เกาะต้นไหนวะ สวยแล้วครับฝนตกแล้ว โดนครับ สายสวยครับ กบยางแคะครับ บอดี้ลูดขึ้นเลยครับ สายสวยครับ กว่าจะได้แต่ละตัวครับ โอ้โห ปลาสลิดครับ นี่ไซส์ใหญ่นะครับ ครับผมฝนจะตกแล้วครับ เดี๋ยวขอกลับบ้านก่อนครับ ปลาก็ได้วันนี้สี่ตัวเองครับ ช่อนหนึ่งตัว ปลาสลิดสามตัวครับ สลิดใหญ่นะครับ นี่ครับ สลิดสามตัวครับเห็นมันขึ้นครับ ก็เลย แหหวานเลยครับ เรียบร้อย สลิดเยอะมากครับ เห็นมันขึ้นนึกว่าปลาอะไรครับสลิดสามตัวหวานทีเดียว โอเคครับ ปลาช่อนได้ตัวเดียว เราได้แค่เจิมถังใหม่ นี่ครับถังใหม่ โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับฟ้าฝนมาแล้วครับผม มืดมาแล้วครับ เดี๋ยวขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ